สวัสดีครับ มาดูการ แยกราคาสินค้าออกจากภาษี VAT 7% นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ สมมุติว่าราคาของเนี่ย100 บาทนะครับ100 บาทเนี่ยเกิดจากการ เอาตัวสินค้าราคาธรรมดานะครับบวกกับVAT 7% นะครับ ก็ถึงจะได้ออกมาขายเป็น100 บาทนะครับ ก็เราจะถอด 7% ออกนะครับ ให้เหลือแค่ราคาจริงๆของมันเนี่ยวิธีการทำก็คือง่ายมากนะครับก็คือ อย่างช่องนี้นะครับ ก็สูตรอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้นะครับ แต่ผมขยายให้เป็นตัวนี้นะครับ สูตรให้ดูด้านขวาแทนนะดูจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ก็100 บาทเนี่ยมาจากราคาปกตินะครับ โทษทีครับ ตัวที่ถอดมาได้นะครับ <laughs> เกิดจากราคาปกตินะครับ ลบกับราคา ที่คิดแวตมาแล้ว นะครับนี่คือราคาปกติลบกับราคาที่คิดแวตมาแล้วนะครับ ราคาที่คิดแวตก็คือเอา 100% เนี่ย นะครับ คูณ 7% นะครับ100 บาทคูณ 7% นะครับก็ออกมาเป็นตัวนี้ฉะนั้นเวลาดึงแวตออกไปก็คือเอา100ลบกับ แวต 7% จะเหลือแค่ราคาจริงตัวนี้ นะครับเขียนสูตรได้ตามนี้นะครับ เขียนแค่ช่องเดียวแล้วก็ลากลงมาเลยนะครับ ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าอยากรู้ว่าตรงนี้ แวตที่เขาคิดไป 7% ในกี่บาทนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ ลบตัวนี้ก็ได้ตัวนี้มาเลยนะครับง่ายๆเพียงเท่านี้เองนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือสมมุติว่าราคาสินค้า500 บาทเนี่ยนะครับ500 บาทเนี่ยเกิดจากการ เอาราคาอะไรสักอย่างนะครับ ราคา x แล้วกันนะ บวกกับแวต 7% นะครับถึงจะได้ออกมาเป็น500 บาทใช่ไหมครับ นั้นเนี่ย เวลาเราเขียนสูตรเนี่ยเราต้อง ถอดกลับข้างกันนะครับถอดกลับข้างกันคือตัวนี้ นะครับ ก็ต้องเท่ากับ นี่สมมติเราเขียนสูตรนะฮะเท่ากับ ราคาตัวมันเองนะครับ ลบกับราคาที่เป็นแวต นะครับฉะนั้นต้องเปิดวงเล็บก่อนนะครับ ราคาแวตก็คือเอาตัวมันเองคูณ 7% นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ Enter นะครับ แสดงว่า ตัวนี้ราคาจริงๆมันแค่465นะครับ มีการบวกแวตเข้าไปอีก 7% นั่นแหละครับนะครับก็เลยขายเป็น500 บาท นะครับก็คิดตามนี้นะครับ สูตรที่ได้ก็จะเป็นข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาสูตรให้ดูนะฮะ ตัวนี้แล้วกันนะ นี่นะครับนี่คือสูตรที่ได้นะครับ ก็คือ ช่องนี้คือช่อง 42 นะครับ เวลาถอดออกมาก็คือเอา 42 ลบกับ 42 คูณ 7% ก็จะออกมาเป็นราคาก่อนที่จะมีแวต นะครับบวกแวตเข้าไป 7% ก็เลยกลายเป็น 500 นะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ หวังว่าคงพอเข้าใจนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ